ครับพี่น้องมึงดู หอมๆนะครับมันปูพี่น้อง ปูนานี่มันมันแฮงมึงดูพี่น้องมึง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC แบทบ้านทุ่มสุผู้สุคนนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ เปลี่ยนช่วงกินนะพี่น้องมื้อนี้มากินเป็นช่วงเช้าเป็นข้าวเช้านะครับพี่น้องทักทายพี่น้องนะครับยามมื้อเช้าเนาะมื้อนี้อากาศเย็นนะครับ เย็นหลายจนว่ากินข้าวได้มานั่งตากแดดพี่น้อง มื้อนี้นะครับแบทได้ เพิ่นเอาปูมาขายให้แต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดลาบปูนะครับนี่พี่น้องพี่น้องเคยกินบ่ลาบปูนะครับนี่ ได้ลาบปูอันนี้ลาบงัวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเอามาคั่วยามมื้อเช้าอีก ก็มีปิ้งนกพี่น้องปิ้งนกนะครับ กับปิ้งพวกซี้นเนาะพี่น้องมาเด้อนะครับพี่น้องผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนะครับเข้ามากินข้าวเช้านำกันมื้อดูข้าวใหม่ก็ ขาวๆหอมๆเลยพี่น้องร้อนๆนะครับตอนนี้ คิดอยากลาบปูมาโดนแล้วเนาะพี่น้องมื้อเช้าพอดีเพิ่นเอามาขายให้นะครับ เฮ็ดใหม่ๆเลยพี่น้องปูช่วงนี้หน้าหนาวมันๆเนาะครับมันจนว่าเหลือง เหลืองๆพี่น้อง เข้ากันพี่น้องกับยอดบักตูมยอดบักตูมแขก หอมเข้ากันอยู่ ข้าวเหนียวใหม่พี่น้องขาวๆนะครับ ขาวแล้วก็นิ่มพี่น้องกินกับหยังก็แซ่บข้าวเหนียวใหม่ นี่ปิ้ง ซี้นหมูนะพี่น้อง ลางมื้อใดนั่นก็ ทรงอุ่นแล้วเดะพี่น้องอากาศแต่ว่า สงสัยสิหนาวใส่ปีใหม่ครับมีลมมามื้อเดียวหนาวอีกแล้ว อากาศเริ่มหนาวอีกแล้วนะครับ ปิ้งนก ปิ้งนกกระทานะพี่น้อง ไข่สุดโตเด้พี่น้องมันมีไข่พร้อม แซ่บลาบปูพี่น้อง มัน จนว่าเหลือง เหลืองเหลือง มันปูมันออกมันเน่านะครับ อันนี้ก้อย ก้อยนี่ก้อยแต่เมื่อคืนนะครับ เช้ามาเอามาอุ่นใหม่ เป็นก้อยดิบไปแล้วเอาไปคั่วครับ พี่น้อง ลาบคั่วนะครับ